มันไงแล้วนะ เดี๋ยวภาพอีก
คุณน้ำอยุคุณบัว น้ำก็ได้ดอก น้ำอยู่คุณกับแม่อยู่คุณกับแม่
เป็นจังไดครับ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเจ้าภาพฮ้อน
เจ้าภาพฮ้อน เป็นจังไดพ่อ50กระสอบปะ อันนี้ก็ เป็นวิถีอิสานบ้านเฮาเนาะ นะครับ เกี่ยวข้าวมาก็ต้องปั่นข้าวนะครับ
ครับ
บางท่านเพิ่นก็ใช้รถเกี่ยวนะครับ ใช้รถเกี่ยว เสียเวลาตาก แต่นี่เกี่ยวข้าวมาปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาปั่น ข้าวใส่ถุงก็ขึ้นเล้าได้เลยนะครับ ถ้าเราใช้รถเกี่ยวก็ จะต้องตากข้าวก่อนครับจัก 2-3 มื้อนะครับให้ข้าวมันแห้งก่อน นะครับแต่อันนี้ก็เราก็ ปั่นได้เลยครับผม ผู้บ่าวไทบ้านเฮามักหลายจั่งซี้ครับปั่นข้าว พอหลังจากปั่นเสร็จก็ นะครับเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันนะครับผมลาบปงลาบเป็ดนะครับผม
โอ้ย
ลาบขาวน้ำแดง
ไฟเงาเนี่ย
นี่นะครับแนวมันแซ่บนะครับผม
มันหอน
แต่ว่าดำว่าเกี่ยวนี่บ่ค่อยมักปานใดครับผู้บ่าวไทบ้าน จะมักช่วงเวลาที่สีข้าวนี่นะครับผม สีข้าวปั่นข้าวนี่ก็ ของแท้เลย
เปล่ามาหา
บรรยากาศก็โคตรร้อนเลยครับพี่น้อง
ก็ต้องหาไปแต่
แดดบ่มีฮ่มเลย
หาไว้เพื่อนก็ได้
เมินกับฟ้า
นี่ก็กองนึงครับแล้วก็อีกรถนึงนะครับผม ที่เขาจะปั่นกันมื้อนี้
ไปกองดีๆว่าอย่างนี้มัน
วันที่เขาไปกินดีๆมากเป็น
หัวกับมันเทียบเป็นหัวใหญ่กว่านี้เรียน มัน ด้วย ตอน
ครับบรรยากาศ ครับทางนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับเพิ่นใส่รถเกี่ยวนะครับผมทางพุ่น ครับเห็นไกลๆเพิ่นใส่รถเกี่ยวนะครับเกี่ยวอยู่2 มื้อนะเพิ่นค่อยแล้วนะครับหน้า16ไร่ นะครับไร่ละ700เพิ่นใส่รถเกี่ยวเอานะครับ แต่ถ้าเกี่ยวด้วยมือนี่โอ้ยังบ่แล้วครับผม อันนี้เพิ่นเกี่ยวมือเอานะครับ เกี่ยวมือแล้วก็ตากข้าวอยู่ประมาณมื้อ2มื้อนะครับผมพอข้าวแห้งเราก็ เก็บข้าวขึ้นมากองไว้แล้วก็ ทำการข้าวมาปั่นมาสีนะครับผม เขาขึ้นเล้าได้เลยนะครับ
โสโครก
อันนี้ก็เป็นวิถีอิสานบ้านเฮาครับ มันเป็นวิถีอิสานบ้านเฮานะครับหาอยู่หากิน นะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เฮ็ดขึ้นมาก็ต้องมาปั่นมาเกี่ยวมาเก็บมาสี นะครับ กว่าสิได้แต่ละ โอ้ กว่าสิแล้วแต่ละฤดูกาลครับ
ว่ามันอิ่มบ่มันบ่หายได้
เมื่อยครับผม
มาหายข่อยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยน่ะมาใหม่เลย
ข้าวก็ราคาถูกถูกครับซุมื้อนี้ก็ได้
ย่างออกมาอีก
ถูกกว่ามาม่าโลด หรือมาม่ายังแพงกว่าบ่หรือจั่งใด
อิ่มเลย
ได้ยอมไปเย็บ
เอาเองน้อยดอกปี
ดีมาพี่ มาบอก
ก็ นี่ครับแดดร้อนมาก ร้อนเปรี้ยงป้างเลย บ่ธรรมดาเด้นี่ อันนี้จะไม่มีการตัดต่อนะฮะเราจะไม่มีการตัดต่อก็ดูกันแบบวีลองไปเลย นะครับ
เรียกพัดลมหน่อย
ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับประมาณ30ถุงแล้วนะครับตอนนี้ ข้าวก็ยังเหลืออยู่นี่นะครับ อันนี้เข้ามา30ถุงแล้ว นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ 6 5 30นะครับ
ไม่ใช่แน่นอน เป็น
ยาไปถามหากันเออยาถามหากันละป้าพ่อให้เหลือ
ไปแล้วว่า
ได้ไปย่างได้แล้วบอก
นี่ว่า
มีน้ำปลาอีกไหม มันสนใจตาเลี้ยวนี่ เวลาแม่ แม่ถ้าได้กินน้ำปลาบ่มีดอกเย็น เจ้าแม่ไม่ค่อยบอก ต้องมองแล้วเนาะ แล้วน้ำปลาเนี่ยตาเลี้ยวบ่มา ได้ คือคนแก่ได้